สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้าน ลำโมงครับตำบลคำบกอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องครับ บรรยากาศทางครับ แลนได้ประมาณ สิบยี่สิบนี่แหละครับทางเต็นทางเป็นหลุมครับ อุ้ยทางมีแต่เขาครับพี่น้องครับแถวนี้ครับ บรรยากาศครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงงัวครับ ตอนหอดคอกหอดลักครับวันนี้ครับ ปล่อยเลยพอคอยปล่อยลงมาเลย เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ตำบลคำบกครับอำเภอคำชะอี ลงมาอีละส่งแม่ทองหนึ่งโต ปล่อยเลยปล่อยเลย มาลงมาอีละ ลงมาอีละเร็ว ฮู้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  ปุ่นมองอยู่มองเศร้าครับ ติดผู้นะครับติดผู้ คุณนะผู้ เปิดคอกถาเลย ลงมาอีละลงมาหมูไปใช้ละหมู อ้าว <laughs> อ่ะลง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  ปึ๊บ น่ะ มาพี่มาพี่เขาคอก เขาคอกไป เอาคอกไป ฮะ
เขาเงาแบบ
กระซ้ำนี่แหล้วพอ
มันแม่ตมปกอยู่บ่
ตัวตัวหมื่นแปดเด้
เออ
ตัวเดียวกันนี่แหล้ว เขากันแนวนี้ตัวละทายอยู่หน้าคอกเมื่อเช้านี่ ตัวหมื่นแปดเด้นี่ ตัวเดียวกัน บ่มี
แม่นบ่เขามันคือยาวใส่เบิ่ง
บ่ โอ้ยบ่มีตัวใหม่เด้
ว้าย
<laughs> ตัวหมื่นแปดเด้นี่
มันบ่แม่นเลย
ตัวเดียวกันท้องท้องเจ็ดเดือนนะ
เออเจ็ดเดือนอยู่เจ็ดเดือน
ก็เจ็ดเจ็ดเดือนตัวนี้ละ
แต่ว่ามันมันเขามันยาว
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เบิ่งคลิป
เออเบิ่งเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งคลิป กินยาบ่เลือก
หญ้านี่มันสูงอยู่
กินยาบ่เลือก ไปอยู่ผู้เดียวซะก่อนคอมากวางหนึ่ง พุ่นน่ะ สนุกยาง บ่หาแตะปลูกบัดนี้ บ้านบ้านหยังก็พออยู่นี่ ห้วยลำโมง ห้วยลำโมง ตำบลคำบก อำเภอคำชะอี อุ้ยเขาครับพี่น้องภูเขา เขางามตัวล่ะ เขาดำเอาเนาะครับส่วนมากเนาะ นี่แหละเพิ่นเพิ่นกับเบิ่งในช่องนี่แหละ อยู่ในช่องยังยังงัวโคมก็มีได้งัวโคมงัว งัวทองก็มี ยังสองหมื่นแปดกับทองห้าเดือนก็มี โอ้แม่ลูกก็มี ตัวนี้หมื่นเจ็ดหนึ่งบ่พอเจ็ดซ้ำ <laughs> ตัวนี้ลงไปหมื่นแปดคลิปแรกหมื่นเก้า อันนั้นก็ฟาร์มงัวครับฟาร์มงัว
น้ำก็ ถ้างูกินเขา
ชาโลเล่บ่ครับ โอ้ยต้นต้นย่างใหญ่พี่น้อง แม่นอยู่บ่ล่ะครับ ต้นย่างใหญ่ บ้านลำมงครับ ผลคุณพ่อเพิ่นขายงัวออกแล้วเด้นี่ ข้อมะกวงยังรับได้อีก กินเฟื่องดีเด้นี่
ผสมผสมใบผสมมันดี
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นทับโตพ่อ ทับโตเทื่อเดียว ติดเลย ผมตรวจเบิ่งประมาณเจ็ดเดือนกว่า เพราะว่าลูกมัน โผล่มาแล้ว หัวโผล่มาแล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางกลับครับ มันสีคำ ลอยต้นๆนี่ละ ลอยสักสองโลลอยสักสองโล พี่มีงัวอยู่บ่ บ่ ว่ามันเลี้ยงงัวนำ
มาใช้นี่
มาแต่ปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ แม่นครับบ่ทันฮอดอุบลดอก ออกจากอำนาจไปอีกสามสิบโล ครับผมครับผม